ใบยังไงคือมันมีอักษรย่อมาเยอะไงพี่หญิงเออ
แล้วหรอคะ มีอักษรย่อยอยอย่อพอไหม
แต่ว่าเราจะมีแบบ
ก็หมายถึงว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยหญิงหร่อ
ใช
ก็คงตอบเหมือนทุกๆคนนะคะว่า ก็ต้องจัดการกับคนของเราก่อนก็ต้องถามก่อนว่าเอ๊ะน้ำเสียงมันเปลี่ยนอยู่นะ ก็ต้องถามก่อนว่าเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็คงมีไม่เราก็เขามีความ ไม่เข้าใจกันบกพร่องต่อกันหรือว่าอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันจืดจางไปหรืออะไรเงี้ยต้องเคลียร์กับคนของเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะตอนนี้มันเหมือนแบบว่าแบบเขาจะมีคำคำหนึ่งที่ตอนนี้เขาฮิตใช้กันคือจริงๆไม่ได้นอกใจนะ
แต่นอกกาย
แต่แค่นอกกายสำหรับพี่หญิง
อันนั้นเขาน่าจะมีปัญหาที่นี่ด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของสมองอะค่ะมันมีทั้งในส่วนของการตัดสินใจ moral ศีลธรรมจริยคุณธรรมอยู่ในสมองด้วยดังนั้นถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นที่ความผิดพลาดหรือความผิดปกติทางสมองอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาหมอด้วยค่ะเพราะว่า
แต่ว่า
<laughs> จริงๆแล้วมันมีสมองเรามีหลายส่วนมากเลยการตัดสินใจความมั่นใจหรือว่าสมองในเรื่องของการตัดสินศีลธรรมหรือว่าความคิดอ่านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอาจจะทำจนเคยชินจนทำให้สมองส่วนนั้นมันใหญ่มากจนแบบว่า ไม่รู้ผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับพี่หญิงคือไม่ว่าจะ ใช้คำว่านอกกายหรือนอกใจ
ก็ไม่ได้
ถ้าคำว่านอกกายหรือนอกใจมันต้องแยกเป็นคนละเรื่องเหรอคะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
โอเค
มันเป็นเรื่องเดียวกันมันคือแค่คุณไม่เคารพตัวเอง คุณไม่เคารพตัวเองแล้วคุณก็ไม่เคารพคนข้างๆความ respect ของการเป็นแฟนกันหรือคู่ชีวิตกันมันสำคัญมากการมีคู่นอนหลายๆคนอย่างว่ามันง่ายมากเลยนะแค่เราไม่ต้องใช้ใจเลยเราใช้กายอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแต่ว่าการจะมีคนรักคนเดียวการมีคู่ชีวิตคนเดียวแล้ว balance ให้ความสัมพันธ์นั้นมันอยู่ยาวไปได้อย่างยืดยาวมันท้าทายมากเลยนะแต่การที่เราต้องเจอคนนี้ชงกาแฟที่เดิมเจอคนนี้ก่อนจะนอนตดก่อนนอนเจอคนนี้ชวนไปกินร้านอาหารเดิมๆมันเป็นความท้าทายที่เราต้องดีลกับมันทุกวันว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดได้ยังไง หญิงว่ามันท้าทายนะแล้วหญิงรู้สึกว่าคนที่ อยู่กันได้เวลาเราเห็นคนแก่ๆจูงมือกันรักกันเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ความสุขอะค่ะมันต้องผ่านทั้งทุกข์มันต้องผ่านทั้งความเข้าใจมันต้องผ่านความเบื่อมันต้องผ่านความแบบ เบื่อหน่ายอยากจะออกจากตรงนี้แต่ฉันยังพร้อมที่จะจับมืออยู่ด้วยกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่ามันเป็นความท้าทายที่ หญิงสู้ฮกเลยอะคนที่อยู่ด้วยกันแบบ30 40 50 ปีอะหญิงว่ามัน เป็นฮีโร่ของหญิงเลย
แต่พี่หญิงว่าไงทุกวันนี้เทรนด์มันจะเปลี่ยนไปในเรื่องของการแบบมีคนเดียวกับบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายคนมันเป็นเสน่ห์หรือเปล่าหรือว่ามันจริงๆแล้วเฮ้ยคนที่เรารักเขาก็ไม่รู้นี่นาไม่น่าผิดอะไรเงี้ย
มัน อาจจะต้องไปกลับไปเรียนรู้เรื่องความรักก่อน ถ้าเราโดนทำเหมือนกันเรารู้สึกยังไงล่ะ หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งเราเวลาเราทำเราอาจจะไม่รู้สึกผิด แต่ถ้าลองกลับกันว่าเป็นคนข้างๆเราไปทำเราจะรู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราโอเคกับสิ่งที่เขาทำไหมถูกไหมมันแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโอเคที่เขาทำแบบนี้ เราก็ทำได้เหมือนกันงั้นก็ไม่ต้องมีใครเป็นของกันและกันไปเลยไหม มันเข้าใจอีกไหมมันอาจจะเป็น type แบบนี้ไปเลยไหมอะไรเงี้ยอนาคตเราตอบไม่ได้หรอกวันหนึ่งคนอาจจะรักใครไม่เป็นเลยก็ได้ วันหนึ่งคนอาจจะอยู่กับ AI อาจจะอยู่กับคอมพิวเตอร์อาจจะมีแฟนเป็น AI ก็ได้ คือเราตอบไม่ได้เลยค่ะว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าถ้าณปัจจุบันเรามีคนที่รักเราจริงๆอะถ้าณปัจจุบันเราเลือกคนคนนี้จะอยู่กับเราแล้วทั้งชีวิตอะ หญิงว่าก็ดูแลกันให้ดีดีกว่า อย่าให้มันต้องมีเรื่องอะไรที่แบบทำลายร่างกายหรือทำลายจิตใจซึ่งกันและกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคู่ของเราพี่ตูนให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจเรายังไงบ้าง
ค่อนข้างค่ะคือค่อนข้างคือเอาจริงๆคือจริงๆเราก็ เราเห็นเรามันก็มีประสบการณ์เห็นหลาย ๆ คู่ เราก็ไม่อยากพูดอะไรที่มัน 100% nobody knows คือแบบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าณปัจจุบันน่ะ เราก็ยังคุยกันเสมอค่ะว่าแบบ ถ้าวันหนึ่งเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในความรู้สึกหรืออะไรก็ตาม เราจะคุยกันก่อน เราจะไม่แบบ ไม่หันหลังให้กันหรือว่าไปหาคนใหม่ เราจะนั่งคุยกันก่อนว่าเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกแบบนี้นะ มันทำไมมันถึงน้อยลงแล้วเพราะอะไรเราหาวิธีเติมไหมเราไปเที่ยวด้วยกันไหมเราไปลองใช้ชีวิตไหมแล้วถ้าวันหนึ่ง มันถึงเส้นทางที่เราแบบลองทุกทางแล้วมันก็ยังมันเหมือนมันถอยหลังไปเรื่อยๆจริง ๆอะไรเงี้ยก็แค่นั่งคุยกันแล้วก็จบความสัมพันธ์แล้วก็ ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่ใช่ว่าวันนี้ฉันถอย แล้วฉันถอยไปหาคนอื่นอ่ะพี่ว่า อันนี้มันดูขี้ขลาดไปหน่อยอ่ะมันดูแบบ ไม่กล้าพูดกับคนที่อยู่มาตลอดชีวิตอ่ะแต่กล้าที่จะไปเล่าเรื่องให้อีกคนนึงฟังอะไรเงี้ยพี่ว่ามันดูไม่เป็นผู้ชายไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเหมือนว่า
เรามีข้อตกลงอะไรกันไหม
อ้าวเพิ่งมาเหรอคะเพิ่งเห็น <laughs> เราชอบอำนักข่าวขอโทษ มีข้อตกลงก็หลัก ๆ ก็มีแค่นี้ค่ะ มีแค่ว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิด มีความรู้สึกที่มันน้อยลงไปหรืออะไรเงี้ยให้คุยกันก่อน เราเป็นคู่ที่คุยกันเยอะ แม้แต่กระทั่งแบบ อารมณ์เวลาขับรถฉุนเฉียวหรืออะไรเงี้ยเราจะบอกเลยว่าอันนี้หญิงไม่โอเคนะ หรือว่าวันไหนเราวีนคนรถอย่างเงี้ยพี่ตุลก็บอกหญิงทำแบบนี้ไม่ได้นะคืออะไรที่มันเป็นข้อเสียของกันและกันเราต้องเห็นแล้วเราต้องปรับปรุงและช่วยกันแก้ไขกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างถ้ามันมีอะไรที่มันต้องรู้สึกว่าทำให้เรามีความรักกันน้อยลงไปอะไรเงี้ยเราก็จะต้องมาคุยกันก่อน คือพี่ตุลพูดเสมอว่าแบบตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ในเรื่องของแบบทั้งความสัมพันธ์ของคนสองคนนะ เรา trust กัน 100%หญิงเชื่อพี่ตุล 100%พี่ตุลเชื่อหญิง 100%หมายถึงว่าเราจะไม่เคยกังวลเลยว่าเขาจะมีใครไหมหรืออะไรไหมเพราะว่าหญิงอยากรู้สึกว่าในความรักของหญิงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หญิงทำเต็มร้อยมาตลอด ถ้าวันหนึ่งมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยหญิงหันกลับมาหญิงก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ของเราทุกวัน
แสดงว่าตั้งแต่มีข่าวนี้ไม่เคยหวั่น
ไม่เคยค่ะไม่ค่อย
เป็นพอยที่คุยกันไหมคะพี่หญิงเพราะว่าเหมือนแบบพอยข่าวที่เกิดขึ้นดูเหมือนเป็นหลายๆครอบครัว
จริงๆเราก็เป็นคนที่ยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะ คู่เราใส่ใจเรื่องคนอื่นเขาก็จะชอบส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เราใส่ใจ
เอาจริงเขาว่างแล้วเขาก็ชอบส่งมาให้
เออ
เราก็เคยคุยกันยกเป็น case scenario ว่าแบบถ้ามันเกิดขึ้นกับเราล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ชอบพูดว่ามันไม่เกิดหรอกเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่จะไม่คุยกันถ้ามันจะเกิดมันก็คงเกิดในลักษณะที่เรานั่งคุยกันแล้วก็จบกันแล้วก็แยกย้ายกันไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองหรือจะมีหลายๆใบอะไรเงี้ยมันไม่น่าเกิดขึ้นอะไร
ชอบตรงที่พี่ตุลเป็นคนส่งให้
สุดๆไปเลยทุกเรื่อง ผลกระแสคือตุลยเทพนั่งดูค่ะ
กินแต่ว่า
ส่งตลอดส่งตลอดใช่
นี่คือแฟนพันธุ์แท้ของพี่หนุ่มกรรชัยแน่ๆ
สุดยอดค่ะ
แต่ว่า
FC สุดๆไปเลย
อาจจะไม่ได้อยากไปออก
ไม่ออกดีกว่าไม่ออกดีกว่า
มีไหมมีไหม
ไม่ออกดีกว่าขอเป็นผู้ชมดีกว่า ค่ะ
เพราะมันจะซีเรียสแน่นอน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
มีเรื่องนึงค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่เกรซค่ะ
อ๋อ
จัดการที่เจ้าศาสตร์ชะลอวัยซึ่งพี่หญิงก็เรียนด้วย
ใช่ใช่
พี่หญิงได้มีการแบบให้กำลังใจพี่เกรซยังไงบ้าง
ก็คุยกันคือจริงๆในประเด็นเนี้ยค่ะหญิงว่าในมุมของหญิงที่เป็นเพื่อนเกรซนะคือ เอาจริงๆเพื่อนนอกวงการหรืออะไรเงี้ยที่มีการโพสต์หรืออะไรเงี้ยก็มีมันมีสองมุมอะค่ะคือในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรสุขภาพของมนุษย์อะค่ะมันมีหลายแง่มุมมากเลยที่จะต้องพูดมันไม่มีอะไรถูกหรือผิด 100% เพราะว่าinnovation นวัตกรรมทุกอย่างมันก้าวไปข้างหน้าบางครั้งเรื่องนี้มันอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วเราอาจจะแบบเหมือนวันนี้เราอาจจะเจอโควิดมันก็ต้องมีวัคซีนตัวใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลามันเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องพูดไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนให้กำลังใจว่าเราอาจจะต้องมีวิธีการพูดหรือการนำเสนอแบบในแบบที่ไม่ได้แบบรุนแรงหรือว่าไปกระทบกระเทือนในความเชื่อในรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันเพราะว่าตัวหญิงเองหญิงก็ การที่เราไปเรียน anti aging ก็เพื่อให้เราเข้าใจและเรียนรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะออกมาพูดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าไม่แน่นะวันหนึ่งถ้าเราเรียนจบเรามีความรู้องค์ความรู้เราหนักแน่นมากพอเราอาจจะมาในเรื่องสายสุขภาพมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการไปเรียนมันก็เพื่อจะเอาองค์ความรู้นั้นมาพัฒนาตัวเองแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าในสังคมเราอะค่ะมันมีคนคิดหลายแบบมันมีความเชื่อของคนในหลายๆความเชื่อเพราะนั้นเราก็แค่พูดใน part ที่เป็นความเชื่อของเราแต่ต้องไม่ไปทำร้ายความเชื่อของคนอื่นเขาแต่เราเชื่อในแบบของเราก็แค่ยกเรามาเป็นแบบตัวอย่างในความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เราเจอเคสที่เราเจอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปัญหาคือเขาก็จะมีการเปรียบเทียบว่าพูดเหมือนคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย หญิงมีคำตอบอย่างนี้ให้เขายังไงบ้าง
คือหญิงว่าในมุมของหญิงอ่ะการเรียนนะคะ anti aging มันอาจจะเรียนในศาสตร์ของการดูแลสุขภาพองค์รวมจากภายในคือเรียนทุกระบบ แต่เราเรียนกันแค่2ปีเนาะมันไม่ได้เทียบเท่าคนเรียนกันแบบ4ปี5ปี6ปี7ปี8ปีอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นเราก็อาจจะต้อง scope ให้เล็กลงในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราเข้าใจ และพูดในมุมที่เราเป็นเหมือนแบบสมมติหญิงมี เรื่องเกี่ยวกับลำไส้ที่มีปัญหา เราก็พูดในความรู้สึกหรือว่าความเป็นไปได้ของเรา ในมุมของเรา ในขอบเขตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่หญิงบอกไม่ต้องเป็นเรื่อง anti aging ไม่ต้องเป็นเรื่องหมอหรอกแค่เรื่องเมื่อกี้ เรื่องโลกใบที่หนึ่งโลกใบที่สองมันก็มีคนที่มีความคิดแตกต่างกัน
อ่าที่ต่างกัน
ดังนั้นมันเราไม่ได้แปลว่าเราพูดแล้วทุกคนจะคิดเหมือนเราถูกไหมคะดังนั้นเราก็แค่แบบว่าเออก็คุยกัน เพราะว่าไม่ใช่เป็นการปลอบใจเป็นการพูดคุยกันมากกว่าว่าเออถ้าเราจะพูดเราจะพูดในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องอยู่ในพื้นฐานแบบเคารพความคิดเห็นของกันและกัน
ใช่ใช่ ในโซนของเราอะค่ะว่าเราพูดเพราะว่าเราเป็นแล้วเรารู้สึกแบบนี้เราทานแล้วเราดีขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ทานเลยมันจะไม่ดีนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราแค่ดูในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่าอันเนี้ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ไปกระทบความเชื่อมั่นของใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เกดไม่ได้ดิ่งดาวไม่อะไร
ไม่เลยนางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูล
เพื่อนโอเคใช่ไหม อ่ามา
เออนางก็สนุกกับการที่ต้องหาข้อมูลมายืนยันเพราะว่าในสายเนี้ยค่ะ มันก็จะมีงานวิจัยยืนยันอะไรเงี้ยนางจริงจังแล้วนางก็ตั้งใจจริงๆอยากให้เห็นถึงความตั้งใจ เพราะว่าตัวพวกเราเองก็เป็นนักแสดง มันก็เป็นอีกสายหนึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย แล้วการที่เราก้าวเข้าไปในโลกใหม่ใบเนี้ย มันสนุกมากเลยค่ะ เรากำลังสนุกกับมัน เรากำลังค่อยๆเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เปิดใจให้พวกเราด้วย เพราะว่าจริงถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักแสดงอ่ะแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นอ่ะ เราก็อยากเรียนรู้นะ มันอาจจะไม่ถึงระดับคุณหมอเท่าทุกคนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเอาความรู้เนี้ยมาได้ดูแลตัวเอง ได้ดูแลแม่ ทุกวันนี้หญิงให้แม่กินน้ำมะพร้าวเพราะว่าแม่แบบเป็นสาวที่สาวเป็นผู้หญิงที่แบบไม่มีประจำเดือนนานแล้วเอสโตรเจนแม่หมดอะไรเงี้ยเราก็มาเออในมะพร้าวมีเอสโตรเจนเยอะเราก็ให้แม่ทานเออแม่เราก็อารมณ์ดีนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันพอที่จะแบบเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆในคนที่เรารักหรือตัวเราเองได้ในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราเรียนเพื่อสิ่งนั้น ก็เลยแบบอยากให้เปิดใจ ใช่เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าบังเอิญต้องมาเจอกันในสายงานหรือว่าในอนาคต ก็แค่เดินมาคุยกันอย่างว่ามันเรื่องของความรู้เรื่องของความคิดมันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เสมออะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ